พี่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะเห็นบอกว่ามีการแอบมองแบบไม่รู้ตัวเนี่ยอยากจะให้ระวังนิดนึงนะคะว่าเขาจะรู้สึกว่าเรา harass เขาหรือเปล่า
เออ
เราควรจะต้องย้ายทีมมันไม่น่าจะเป็นประเด็นแบบนั้นคนเราเป็นแฟนกันเป็นคนที่ชอบพอกันเนี่ยก็ยังสามารถทำงานด้วยกันได้ถ้าเราไปถึงจุดที่
ครับ อืม
เราจะมีความสัมพันธ์อย่างชัดเจนแล้วก็เป็นที่รับทราบรับรู้ของคนในองค์กรเนี่ยพี่ยุก็แนะนำว่าเราควรจะ
อืม
อาจจะต้องคุยกับหัวหน้าระดับถัดไปของเราเช็คก่อนดีไหมคะว่าน้องเขามีแฟนแล้วหรือยังเผื่อจะได้กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
เบนบอกไม่กล้าเช็คครับพี่กลัวความจริงมันโหดร้ายต้องบอกว่าบางบริษัทเนี่ยผู้บริหารระดับสูงเขาซีเรียสกับเรื่องนี้มากเลยที่ sexual harassment เนี่ยต่อให้คุณ performance ดีแค่ไหนบางที่เข้มข้นมากขนาดแบบสามารถเชิญคุณออกได้เลย
สวัสดีค่ะกลับมากับช่วงจับเข่าเล่าเคสของเรานะคะก็จะเป็นช่วง เวลาที่พี่ยุจะมาตอบคำถามนะคะที่เข้ามานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานร่วมกันในองค์กรค่ะเดี๋ยววันนี้ลองไปฟังกันนะคะว่าคำถามที่เข้ามามีอะไรบ้างค่ะ
หัวหน้าบอกว่าเวลาติลูกน้องครับ ติลงกลุ่มไลน์ดีกว่า คนอื่นจะได้รู้ด้วยว่าผิดอะไรแบบนี้หัวหน้าผิดไหมครับ
โอ้มันคงไม่ใช่ผิดหรือถูกนะคะถ้าจากคำถามที่เข้ามาพี่ชูคิดว่าเราคงต้องดูเป็น2เรื่องแล้วกันก็คือ1เจตนา นะคะเวลาเราพูดถึงความเจตนาหรือความตั้งใจเนี่ยเราคงดูว่าจริงๆแล้วหัวหน้าอยากให้การที่เขาให้ feedback หรือการที่เขามีการ coaching อันนี้เนี่ยมันเพื่อที่จะคนอื่นได้การเรียนรู้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการแบ่งปันการเรียนรู้นะคะเป็นเรื่องที่ดูเรื่องของเจตนาเป็นที่ตั้งไม่ได้เป็นเรื่องของการตำหนิหรือว่าเป็นการ blame หรือว่าเป็นการที่ต้องการจะ discredit เรานะคะอันที่2ก็คือวิธีการหรือรูปแบบหรือสไตล์ หัวหน้าเองก็คงต้องมีสไตล์ในการที่จะสื่อสารนะคะเพื่อให้ คนที่รับสารไปเนี่ยได้เข้าใจหรือว่ามีมุมมองจากสิ่งที่หัวหน้าพูดหรือหัวหน้าโพสต์เข้าไปในกลุ่มไลน์ให้มีมิติของการเรียนรู้เช่นเดียวกันต้องไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่า อันนี้เป็นลักษณะของการตำหนิติเตียนซึ่งมันอาจจะทำให้ลดทอนกำลังใจในการทำงานแล้วสุดท้ายแทนที่จะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะพี่คิดว่าอาจจะทำให้คนในทีมต่อไปไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรไปแล้วอาจจะผิดเพี้ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องเป็น2เรื่องนี้นะคะที่ทั้งหัวหน้าเองก็ต้องมีความระมัดระวัง มีความตระหนักถึงผลกระทบที่จะกลับมาจากผู้รับสารขณะเดียวกันพวกเราเองในฐานะของการเป็นพนักงานเราก็อาจจะต้องคุยกับหัวหน้าด้วยเหมือนกันว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องที่แบ่งปันเพื่อการเรียนรู้ได้ก็น่าจะแชร์ในไลน์ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เราทำผิดจริงจังเราต้องมีการตำหนิหรือว่ามีการรีวิวกันก็อยากให้ทำเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่านะคะค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับจับเข่าเล่าเคสในวันนี้ค่ะ ก็กลับมาพบกันนะคะห่างหายกันไปนานนะคะกับรายการจับเข่าเม้าท์นายค่ะ วันนี้เราก็มาเริ่มกันที่เดือนแห่งความสวยงามนะคะนั่นก็คือเดือนแห่งความรักค่ะอาจารย์
ครับแน่นอนก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษนะครับก็ว่าหัวหน้าลูกน้องก็มีความรักให้ซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าจะเป็นรักแบบไหนเดี๋ยวยังไงเรามาฟังเคสจากทางบ้านกันครับ
ค่ะ
ผมเบนซ์นะครับ อายุ 32 ปี เป็น Sales Manager ที่บริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่ง ดูแลทีมขายและบริการลูกค้า 6 คน ผมมีเรื่องที่ไม่กล้าปรึกษาใครเลยครับผมเนี่ยแอบชอบน้องในทีมครับ เธอชื่อว่ามิ้นท์นะครับ อายุ 28 ปี เป็น Senior Sales Executive ที่ย้ายมาจากสาขาอื่น ทำงานด้วยกันมาได้ปีกว่า น้องเก่งมากครับ ทำยอดได้อันดับหนึ่งของทีมมาตลอด 6 เดือน มี service mind ดีเยี่ยม ลูกค้ารักมาก ติดมาก ตอนแรกผมก็ชื่นชมในฝีมือการทำงานของเธอครับ แต่พอทำงานใกล้ชิดกันได้เห็นความตั้งใจ ใส่ใจรายละเอียด แล้วก็นิสัยร่าเริงก็นะ มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ ผมก็เลยเริ่มรู้สึกพิเศษกับเธอเข้าแล้ว อันนี้เคสนะไม่ใช่ผมนะฮะ ปัญหาคือตอนนี้ผมกำลังกลัวว่าความรู้สึกนี้จะกระทบกับงาน โดยเฉพาะช่วงใกล้ประเมินผลงานประจำปีแบบนี้ ผมกลัวว่าจะใจอ่อนให้คะแนนเธอสูงเกินไป หรือถ้าให้คะแนนตามจริง เธอจะคิดว่าผมกลั่นแกล้งเธอหรือเปล่า ผมพยายามวางตัวให้เป็นมืออาชีพที่สุด แต่ก็กังวลว่าทีมอาจจะสังเกตเห็น เพราะบางทีผมก็เผลอมองเธอนานๆในที่ประชุม หรือเวลาเธอมาปรึกษางาน คนอื่นอาจจะเสียงหนึ่งแต่กับเธอผมเสียงสองก็อาจจะสังเกตได้อะไรเงี้ยครับ ก็กลัวว่าถ้าทีมรู้เข้ามันจะกระทบกับความน่าเชื่อถือของผมไหม แล้วถ้าหัวหน้าของผมรู้ล่ะ หรือถ้าน้องเขารู้ตัวแล้วรู้สึกอึดอัดจนต้องย้ายทีมเนี่ยผมก็จะเสียพนักงานเก่งๆไป ยิ่งใกล้วาเลนไทน์แบบนี้ครับ ผมยิ่งกลัวว่าตัวเองจะควบคุมความรู้สึกไม่ได้ จะทำอะไรที่มันโง่ๆลงไป ควรจะทำยังไงดีครับ ควรเก็บความรู้สึกเงียบๆหรือควรบอกเธอดี หรือควรขอย้ายทีมเองเลยดีไหมครับ ขอคำปรึกษาจากอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะอันแรกคงต้องบอกว่าหมั่นไส้เสียงคนอ่านมากค่ะ
<laughs>
<laughs> จริงๆตั้งใจถ่ายทอดโอเคเข้าใจได้ค่ะโอเคทำงานทำถึง
ต้องบอกว่าอันดับแรกเนี่ยถ้าที่ฟังดูจากที่อ่านมาบอกได้เลยว่าคุณหลงรักเขาเข้าเต็มเป่าเรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้คือต้องถามว่าคุณหมอครับผมจะรักษาหายไหมนะครับนะส่วนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผู้หญิงนี่เขารู้ตัวไหมครับพี่ชูว่า
ที่พี่ฟังเคสดูแล้วเนี่ย พี่ว่าน้องอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ
เนาะ
นะคะแล้วก็ดูเหมือนกับคุณน้องผู้ชายเนี่ยคุณน้องเบนซ์เนี่ยก็ ไม่แน่ใจนะคะบอกว่าอายุ32แล้วเนาะ เคยมีแฟนมาก่อนหรือเปล่าคะรู้สึกอันนี้ลุ่มหลงเลยนะคะลุ่มหลงตกหลุมแบบน่าจะลึกหลุมลึกด้วยนะคะแล้วก็
อืม
จริงๆต้องบอกงี้ก่อนนะคะคือฟังเคสแล้วเนี่ย ยังไม่มั่นใจเลยค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยเขารู้หรือเปล่า แล้วก็หลายๆอันเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นความรู้สึกของทางฝั่งเราที่เกิดจากความรู้สึกภายใน ที่พลุ่งพล่านอยู่ต้องใช้คำว่าพลุ่งพล่านเลยนะคะ แล้วก็ทำให้มีการคาดการณ์ไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นวิธีการในการจะบริหารทีมวิธีการในการจะประเมินทีมหรือการให้คุณให้โทษทีมต่างๆนะคะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งพี่ชูชื่นชมนะคะกับสำหรับน้องเบนซ์เลยก็คืออันแรกเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีสติของ <laughs> คำว่าหน้าที่รู้ว่าเราจะไม่ทำอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วมันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำหรือความไม่ถูกต้องในบริบทของหัวหน้างานนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่เราควรจะแยกระหว่างส่วนตัวกับเรื่องงานนิดนึงนะคะเราก็บอกอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วน้องเนี่ยเขาก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าทำงานดีทำงานเก่งและนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้น้องเขาเป็นคนดูน่าสนใจ
อืม ครับ ครับ
นะในมุมของหัวหน้างานไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าอันที่หนึ่ง ในเรื่องของการทำหน้าที่ของการเป็นหัวหน้างานก็อยากให้ทำหน้าที่โดยมี objective เป็นที่ตั้ง
ครับ
นะดูจากเนื้อของชิ้นงานต่างๆผลงานต่างๆนะคะพฤติกรรมต่างๆนะคะทัศนคติต่างๆอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะคะเพราะว่าอันนี้พี่ชูเชื่อว่าเรามีข้อมูลหรือข้อเท็จจริงในการที่นำมาประเมินได้
ครับ
ส่วนอันที่สองเนี่ย พี่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะเห็นบอกว่ามีการแอบมอง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
แบบ แอบมองแบบไม่รู้ตัวเนี่ยอยากจะให้ระวังนิดนึงนะคะว่าเขาจะรู้สึกว่าเราไป harass เขาหรือเปล่า
เออใช่
นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงก็อาจจะต้องดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย น้องเขามีท่าทีกับเราด้วยหรือเปล่า
ครับ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้นะคะแต่ไม่ได้อยากให้ไปถึงขนาดที่เอ๊ะเราควรจะต้องย้ายทีมมันไม่น่าจะเป็นประเด็นแบบนั้นคนเราเป็นแฟนกันเป็นคนที่ชอบพอกันเนี่ยก็ยังสามารถทำงานด้วยกันได้นะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราไปถึงจุดที่
ครับ อืม
เราจะมีความสัมพันธ์อย่างชัดเจนแล้วก็เป็นที่รับทราบรับรู้ของคนในองค์กรเนี่ยจริงๆอันนี้ถ้าในเชิงของการปฏิบัติงานเนี่ยพี่ยุก็แนะนำว่าเราควรจะ
อืม
อาจจะต้องคุยกับหัวหน้าระดับถัดไปของเราเนาะว่าเอ้ยเนื่องจากเราเนี่ยมีบทบาทของการให้คุณให้โทษกับบุคลากรอันนี้เป็นประเด็นอาจจะเป็น
ครับ
ประเด็นว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณจะจัดการยังไงจัดการในมิติว่า ถ้าน้องคนนี้เคยเป็นลูกน้องสายตรงกับเราอาจจะต้องเปลี่ยนสายไหมเปลี่ยนหัวหน้างานในการดูแลไหมหรือโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยเราจะต้องไม่เป็นผู้ที่มีส่วนในการที่ไปทำเรื่องของการให้คุณให้โทษอันเพื่อไม่ให้มีปัญหาของคำครหานินทาในมิติของสังคมกับเพื่อให้ไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่า conflict of interest นะคะก็คือเป็นเรื่องของข้อขัดแย้งต่างๆซึ่งมาซึ่งผลประโยชน์ภายในองค์กรอันนี้น่าจะเป็นลักษณะตรงนั้นมากกว่านะคะแต่ว่า คำถาม แรกหรือคำแนะนำแรกที่พี่อยากจะให้สำหรับน้องเบนก็คือ เช็คก่อนดีไหมคะว่าน้องเขามีแฟนแล้วหรือยังเผื่อจะได้กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
เบนบอกไม่กล้าเช็คครับพี่กลัวความจริงมันโหดร้ายเบนรับไม่ได้ครับพี่อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะก็สำหรับของอาจารย์นะครับก็อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่เราเป็นมนุษย์มันก็มีรักโลภโกรธหลงนะครับนี่ก็เป็นอารมณ์รักแล้วก็
<laughs> ค่ะ อืม
เท่าที่เบนพรรณนามาเนี่ยก็ดูแล้วน้องเขาเป็นคนแบบโห nice friendly และเป็นคนเก่งอีกอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกปลื้มหรือชอบใครคนใดคนหนึ่งเนาะนะครับเนาะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
as a professional อาจารย์ก็อยากจะมีมุมมองให้เบนได้ลองคิดดูนะครับอันที่หนึ่งคืออาจารย์เชื่อในกฎของกฎ 99% ง่ายกว่า 100% คือถ้าบอกว่าเฮ้ยโอเคเรากระลิ้มกระเหลี่ย sexual harassment ด้วยสายตา มือลูบๆต้นขาหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะครับทุก sexual harassment บอกเอ้ยผมมีแค่นิดเดียวเองครับผมแบบเป็นผู้ชายผมเราจะมีแฟนแล้วหรือเขาจะมีแฟนแล้วเรานอกใจแค่ 1% เองครับ 1% กับ 0% เนี่ยเผลอๆเนี่ย 0% เนี่ยง่ายกว่ามากๆนะครับฉะนั้นน่ะคือเราต้องเข้าใจธรรมชาติว่าเรื่องบางเรื่องครับคุณพลาดแค่1ครั้งเนี่ยบางครั้งมันคืออนาคตของเราทั้งอนาคตครอบครัวของเบนเองหรือว่าอนาคตการงานของเบนด้วยนะครับนะเพราะว่าต้องบอกว่าบางบริษัทเนี่ยผู้บริหารระดับสูงเขาซีเรียสกับเรื่องนี้มากเลยนะครับผมว่าพี่ชูคงจะมีเคสว่าแบบบางที
อืม อืม ค่ะ
sexual harassment เนี่ยต่อให้คุณ performance ดีแค่ไหนคุณเป็น talent ขององค์กรเนี่ยบางที่เขาเข้มข้นมากขนาดแบบสามารถเชิญคุณออกได้เลยนะครับในสัญญาจ้างบางทีก็มีนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
แอบรู้สึกดีไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าอาจารย์ว่าความเป็นมืออาชีพคือใครที่สามารถที่จะ control ตัวเองได้
ค่ะ
นะครับอยากให้นึกถึง consequence หรือผลกระทบนะครับว่านอกจากนึกถึงหน้าน้องเขาแล้วเนี่ยนึกถึงหน้าอนาคตของตัวเองด้วยนะครับว่า แบบว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะทั้งสายตาคำพูดแล้วก็การกระทำนะครับเนาะแล้วก็ อันที่สองครับคือตะกี้เบนซ์ถามมาว่าเรื่องของการประเมินผลงานว่าเอ๊ะถ้าแบบเราประเมินผลงานเราจะ ปล่อยเกรดเกินไป ก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนอื่นจะมองเราไม่ดีหรือเปล่าหรือเคี่ยวเกรดเกินไปนะครับน้องจะรู้สึกไม่ดีกับเราหรือเปล่าซึ่งอาจารย์ว่าประเด็นนี้ง่ายมากก็คือว่าเวลาที่เราจะทำ one on one session หรือ performance management system กับคนในทีมของเราครับสำคัญก็คือเราสามารถ feedback ด้วย star model ได้ไหมนะครับ situation เกิดอะไรขึ้น task เขาทำอะไร action เขาทำอะไรแล้วก็ result ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เขามี strength อะไรเขามี room for improvement อะไรถ้าสถานการณ์มันมี อะไรที่มันเฉพาะเจาะจงวัดผลได้นะครับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเนี่ยเบนแทบไม่ต้องกลัวเลยว่าคนจะรู้สึกมองยังไงสมมติมีคนมี gossip มีข้อครหาเบนก็สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยน้องคนเนี้ยสถานการณ์แบบนี้นะ result เขาเป็นแบบนี้ถ้าเป็นเซลล์ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยยอดขายเป็นที่ประจักษ์นะครับ sales activity เป็นที่ประจักษ์นะครับนะGP หรือ margin ที่น้องทำได้ก็เป็นที่ประจักษ์ฉะนั้นเรื่องนี้ ถ้าผลลัพธ์เป็นที่ประจักษ์แล้วเบนสามารถ specific ในการ suggest feedback ได้เนี่ย เรื่องประเด็นว่าคนจะมองว่าเบนตาเล็กตาใหญ่เพราะเบนรู้สึกยังไงกับน้องเขาอันเนี้ยแทบไม่เป็นประเด็นเลยนะครับสุดท้ายอยากจะฝากไว้ก็คือ ในเมื่อเรารู้สึกว่าสมองกับหัวใจบางครั้งมันไม่ไปด้วยกันนะครับนะก็พยายามอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะที่มันเป็น2ต่อ2นะครับยกเว้นว่าถ้ามันจะต้อง feedback ที่เป็น one on one session แต่ถ้าบอกว่า ไปกินข้าวไปอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเรา ไม่มั่นใจตัวเองละกัน <laughs> ก็พยายามหากขคหนีไปด้วยละกันนะครับไม่จะเป็นกขคของเราหรือกขคของเขานะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองกับน้องเขาอยู่ในสภาวะที่2ต่อ2ละกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้พี่จุ้มมีอะไรเสริมไหมครับ
ค่ะก็คิดว่าน่าจะ ได้พออยู่นะ นะคะก็จริงๆอย่างที่เรียนค่ะพี่ว่าการมีความรักเป็นเรื่องดี
ครับ
การมีความรู้สึกดีๆระหว่างเรากับคนที่เราทำงานด้วยเป็นเรื่องดีนะคะแต่ว่าก็อยู่ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องตามทำนองคองธรรมขณะเดียวกันรักษาความเป็นมืออาชีพเอาไว้เพราะว่าเรายังอยู่ในสภาพแวดล้อมของการทำงานนะคะ
ครับอย่าลืมนะครับเบนซ์ครับกลับไปเช็คอย่างที่พี่ชุถามนะครับว่าเขามีแฟนแล้วหรือยังนะครับนะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับฝากเบนซ์ลองเช็คดูก่อนนะครับขอให้โชคดีที่ ติดต่อเข้ามานะครับเบนซ์
ค่ะก็วันนี้หอมปากหอมคอนะคะสำหรับ session ที่เราคุยกันในช่วงที่ต้อนรับวาเลนไทน์นะคะก็ก่อนจบก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้ามีเรื่องราวอะไรที่อยากจะพูดคุยกับเราก็ส่งเรื่องราวเข้ามานะคะเพราะว่าจับเข่าเม้าท์นายค่ะเป็น guideline สำหรับคนทำงานแล้วกันนะคะที่จะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จกับทุกคนค่ะวันนี้ก็พี่กับอาจารย์บีก็ ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บีครับผมมีแคมเปญมาชวนเล่นครับเขาบอกว่าให้รับฟังแต่ห้ามตัดสิน
ได้เลย
ผมก็จะมีความจริงมาเล่าให้พี่บีฟังนะครับก็คือที่ผมลาครึ่งวันนะครับเราใส่เป็นลากิจนะครับพอดีผมเมาแล้วก็แฮงครับเลยมาทำงานไม่ได้นะ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องนึงครับก็คือ มีแบบว่าที่บอกว่าลาป่วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือ ตื่นไม่ไหวครับทำงานนอกจนดึกเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ
อืม
ไม่ได้มาในวันนั้นก็เลยกดลาเป็นลาป่วยไปนะครับไม่ตัดสินนะครับ
อืม อืม ครับเรื่องจริงทั้งหมดเนาะ
เป็นการแสดงครับ
อ๋อเรื่องจริงโอเค ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆในตอนต่อไปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับรายการจับเข่าเม้าท์นายครับ